สวัสดีนมัสเตค่ะ สวัสดีนมัสเตทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้จริงๆแล้ว ก็เป็นวันที่อาจจะไม่ได้สอนธรรมให้กับทุกท่านอย่างเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคนคะในชีวิตของเราทุกๆคน เราเคยเห็นร่างทรงมาเยอะแล้ว เราเคยเห็นคนวิเศษผู้มีญาณบารมีลงประทับสู่ร่างมาเยอะแล้ว แต่เราแยกออกไหมคะว่าเราแยกออกจากตัวตนไหมว่าอะไรคือคำว่าทรง อะไรคือพลังงาน แยกมันอย่างไร วันนี้ครับ ชีวิตของพวกเราที่ปฏิบัติมาในทางธรรมทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้ต่างกับการประทับทรง ทำไมถึงไม่ได้ต่างกับการประทับทรง ใช่สิ เราไม่ได้ประทับความวิเศษในตัว แต่เราประทับพระธรรมในตัว ประทับพระธรรมในตัวหมายถึงอะไร หมายถึงจิตวิญญาณที่มีพระธรรม ทำอะไรก็คิดถึงแต่พระธรรม ทำอะไรก็ใส่ใจในพระธรรม ทำอะไรก็สนใจในพระธรรม ทำอะไรก็กลัวจะผิดไปจากธรรมที่ได้แสดงไว้ หรือผิดไปจากธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงปฏิบัติไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ดังนั้นในชีวิตที่ผ่านมาของเราทุกๆคนอาจจะประสบปัญหาในชีวิต ว่าชีวิตของเราทำไมเราปฏิบัติธรรมไม่สำเร็จ ทำไมเราไม่เข้าใจธรรม ทำไมเราถึงไม่มีดวงตาเห็นธรรม และเราทำไมถึงเราไม่มีปัญญาแห่งธรรม แต่ก่อนจะไปถึงสิ่งนั้นนะครับ ก็ยังมีเรื่องที่เราติดค้างกันอยู่ถูกไหมครับ ในเรื่องที่เราติดค้างกันอยู่ ก็ยังมีเรื่องของเจตวิมุตติ หรือเจโตวิมุตติ ที่ยังไม่ได้อธิบายถึงการออกจากเจโตวิมุตติ แล้วก็ยังไม่ได้สาธยายในอีกบางอิริยาบถ ไม่แน่ใจว่ายังคงค้างอะไรกันอยู่นะครับ ก็อีกสองเรื่องราวอ่าโมกขสะอ่านะครับ ก็ยังค้างกันอยู่ในโมกขสะ ดังนั้นสองเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ที่จะต้องสอนให้ทุกคนได้รู้แจ้ง ได้รู้ประจักษ์ ได้เห็นว่าทั้งสองสิ่งนี้มันคืออะไร แต่วันนี้ครับทำไมครูเจเจถึงบอกกับทุกคนว่าเรา เวลาเราสอนธรรมะ ธรรมะมันต้องเติบโต ธรรมะมันจะ